สวัสดีคร
สวัสัดีครับ
บ ผมเอ เซลนิสสันทีมเพจรถขายดีคุณแว่นครับ
สวัสดีครับผมแว่นครับนิสสันเมกาดอนเมือง นิสสันขายดีครับ
ครับวันนี้ผมเป็นผู้สื่อข่าวจะพาท่านผู้ชมคุณลูกค้ามานำเสนอ Nissan Almera นะครับผม
เป็นตัว New Almera ครับเครื่อง หนึ่งจุดศูนย์ เทอร์โบนะ
ใช่ครับชุดนี้เป็นคือเป็นตัวท็อปนะฮะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูครับมันมีอะไรบ้างครับคุณแว่นเริ่มจากไฟหน้าเลยนะครับผม
ไฟหน้านะครับดีไซน์โฉบเฉี่ยวมี ไฟ daylight นะฮะแล้วก็กระจังหน้ารูปตัว วี ครับ ตัดเป็นสไตล์ส้ปอร์ตใหม่นะครับ
โอ สวยงามครับสวยงามสวยงาม
ในรุ่นท็อปก็จะมี สปอตไลท์นะฮะทั้งสองฝั่ง
คู่หน้าเลยใช่ไหมฮะ
นะครับ
ครับต่อไปเลยครับผมมาทางนี้ตามมาทางนี้เลยครับตามมาตามมาครับตามมาตามมาตามมาครับ
ตัวรถมา มาพร้อมกับ ดีไซน์ของไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะครับ โฉบเฉี่ยว ดูทันสมัยนะฮะ
ครับแม็กแม็กครับผมแม็กของเท่าไหร่ครับยางเท่าไหร่ครับ
ล้อแม็กอัลลอยขอบสิบห้านะครับ
นี่ครับยางบริสโต
นี่ ดูได้เลยนะครับ
น อ่าต่อไปครับตามครับตามตามครับ
ก็เป็นตัวท็อปครับพร้อมกุญแจ push start นะครับ
ตามมาครับตามมาครับภายใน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 ครับตากล้องตากล้องมาครับตากล้อง
อ่า ดูนะครับภายใน
เชิญต่อเลยครับคุณแว่น
นะครับ รุ่นท็อปของเรานะครับก็จะมีแอร์แบ็กทั้งหมด หกใบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับแล้วมีม่านด้านข้างนะครับ ระบบความปลอดภัยก็จะค่อนข้างสูงนะครับมีระบบเตือน จุดอับด้านข้างด้วยนะครับกุญแจ push start อยู่ตรงกลางนะครับ
อ่าที่มาฝั่งที่นั่งด้านหลังครับผู้โดยสารครับ
มีกล้องรอบคันนะฮะสามารถดูสถานะการเข้าจอดของเราได้ทั้งหมดเลยนะครับ
ครับด้านหลังด้านหลังครับด้านหลังครับคุณท่านผู้โดยสารนั่งเป็นไงครับ
ครับด้านหลังของเราก็ค่อนข้างกว้างขวางนะครับมีช่องเสียบชาร์จไฟนะครับมีทั้งหมดเลย
อ่าตากล้องเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวผมนั่งให้ดูครับนั่งให้ดู นี่
อันนี้สำหรับคนตัวใหญ่นะฮะค่อนข้างกว้าง
ดูฮะดูฮะ ดูนะครับดูนะครับ
นั่งสบายแล้วก็ไม่ปวดหัวด้วยเพราะว่า
เข่าไม่ติดนะเข่าไม่ติดนะครับ
เพราะว่าตัว ตัวประตูเนี่ยฮะพอปิดเข้าไปเนี่ยมันจะไม่สูงเกินไปตัวไม่จมอยู่ในห้องโดยสารนะครับ
อ่า
เดี๋ยวเรามาดูท้าย ไฟท้ายที่ออกแบบมาเนี่ย นี่สไตล์แบบ ค่อนข้างสวยงามนะฮะค่อนข้างสวยงามดูชัดเจนนะครับ อ่าดูมิติ
นี่ท้ายรถบรรจุของได้เยอะไหมฮะบรรจุของ
มิติ นะครับมิติห้องโดยห้องสัมภาระบรรทุกนะครับ ค่อนข้างกว้างนะครับค่อนข้างกว้างในตัวนี้เราไม่มียางอะไหล่แล้วนะฮะเรามีชุดปลายยางนะครับ พร้อมมีการช่วยเหลือยี่สิบสี่ชั่วโมง โอเค
อ่าฮะล้ำไหมครับล้ำไหมครับล้ำไหมครับ
ของเราก็เติมน้ำมัน อี ยี่สิบ นะครับ อี ยี่สิบ เรื่องอัตราการสิ้นเปลือง ยี่สิบสาม กิโลต่อลิตรนะครับ ตกประมาณกิโลละบาทนิดๆเท่านั้นเองนะครับ ระบบความปลอดภัยก็ค่อนข้างสูง
ครับสำหรับโปรโมชั่นนะครับคุณแว่นสำหรับโปรโมชั่นรุ่นนี้
ตัวถังกว้างขวางดีมากครับ ตอนนี้จัดดาว
ดาวเท่าไหร่ครับ
จัดดาวเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น
หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ดาวหนึ่งหมื่นเก้าพันบาทนะครับสำหรับรุ่นตัวท็อปเลยฮะ วีแอลนะฮะ
ตัวท็อปเลยหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท
Nissan Almera หนึ่งจุดศูนย์ Turbo
ครับ หรือถ้าจะพร้อมชุดแต่งหล่อๆเลย
นะครับ
พร้อมสเกิร์ตนะครับ พร้อมสเกิร์ตรอบคัน สปอยเลอร์ ทำเบาะหนังให้ด้วยนะครับ ก็จะเป็นที่
อ่า
สามหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะครับ
นะครับ
ออกแบบหล่อๆไปได้เลยครับผม
อันนี้รับรถได้เลยใช่ไหมฮะ
ครับ รถมีพร้อมทุกสีครับผม
ครับผมสำหรับวันนี้ อี พี หนึ่งของคุณแว่นและคุณเอเพจนิสสันขายดีขอรับ
อ๋อเดี๋ยวนิดนึงครับคุณเอ
อ๋อมีอะไรครับผมมีอะไรเพิ่มเติมฮะ
ในเรื่องไฟแนนซ์เนี่ย เราบริการถึงบ้านนะครับ ส่งมอบรถถึงบ้านเลย
ทั่วราชอาณาจักรเลยใช่ไหมฮะ
ครับผม ใช่ครับ
อ่าได้ครับผมนะผมสำหรับคลิป อี พี หนึ่งนี้ฝากท่านผู้ชมติดต่อเออติดตามติดต่อทักมาได้เลยนะครับดาวเพียง สามหมื่นเก้าพัน บาทสำหรับ Nissan Almera
ครับผม สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ